ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ดีจัง เออ อันนี้ก็จริง อันนี้ก็จริง เอาเป็นว่าเราเราเราไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสแล้วแหละน้องเขา happy มีความสุข อย่างน้อยรูปคู่ที่หลุดไปก็ยังฮิวใจน้องละวะ แบบเอามาโชว์แฟนคลับว่ารูปคู่อะไรอย่างเงี้ย มีบอกตอน พี เค น้องเกียวว่าผมยังรักสาวอยู่คนเดียว เออ รู้ดีเกินไปด้วยแม่จริง เราได้แค่เราก็ถึงบอกว่าได้ให้กำลังใจอยู่เป็นกำลังใจก็พอค่ะ อย่างแม่ไผ่แม่ไผ่ก็อยู่ห่างๆเป็นห่วง ก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเออมันก็เป็นเรื่องของเด็กสองคนเนอะเดี๋ยวเขาก็ดีกันแหละ น้องกามินมากดไลค์รูปคู่ด้วย จริงเปล่า เห็นเอาเหรอ นั้นแสดงว่ารูปหลุดของฉันมันเป็นประโยชน์มากเลยใช่ไหมเนี่ย วันเนี้ยฮะ แสดงว่ารูปรูปรูปคอลลาเจนรูป รูปของแม่ไผ่หลุดไปเนี่ย มีประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยใช่ไหม มันทำให้ฮิวใจหลายๆคนเลยใช่ปะ พวกปั่นยังไม่จบ เขาจบแล้วค่ะ จบได้แหละ รูปแม่ฮิวใจสุดวันนี้ เออ นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันลูก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกัน อาหารพี่หมีขายดีแล้ว รูปคือที่สุดของวันนี้ใช่ไหมฮิวใจ เห็นไหมกามินมากดไลค์ นั่น ต้องขอบคุณรูปแม่ไผ่วะ ชาลีดูรูปไปยิ้มไป อ่ะโอเค อย่างน้อยก็ยังฮิวใจชาลีกับกามินได้ วันนี้นอนหลับแล้วเนาะ แน็กพูดหลายรอบตะกี้ว่า รักคนเดียวในไลฟ์เบสแม่ไผ่ เอ็ม วี พี ของจริง เอา เอ็ม วี พี ไปเลย ดีใจเขาดีกันแล้วเนาะโอ้หลับสบายนะทุกคนไม่ต้องเครียดแล้วไม่ต้องดราม่าไม่ต้องสร้างไลฟ์มาด่ามาคอมเมนต์ประจานหรืออะไรนะคะทุกคนนะคะไม่ต้องไลฟ์ประจานให้คนอื่นมายุยงคอมเมนต์ด่าน้องได้แล้วนะคะ ได้หลับสักทีเนาะ ชาลีบอกรักคนเดียวทุกไลฟ์แสดงว่าเออฉันก็ดีใจนะรูปวันนี้สามารถฮิวใจชาลีกับกามินได้กามินไปกดไลค์เลยอะแสดงว่าเขาคงฮิวใจกันได้แหละ ชาลีมาโชว์แฟนคลับดูยิ้มแป้นอย่างเงี้ยเออก็โอเคไม่เครียดแล้วตอนแรกแม่ไผ่แอบนอยว่ารูปมันหลุดไปได้ยังไงวะ ยังไม่โปร product สินค้ายังมาไม่ถึงเลยรูปหลุดและอะไรวะ อุตส่าห์วางไว้แล้วรูปนี้โพสต์กับปาโปอาคอลลาเจนสูตรไหนสูตรไหนโพสช่วงไหนหลุดเฉยเลย ไม่เป็นไรถ้ามันฮิวใจน้องน้องๆทั้งสองคนได้ก็โอเค งอนกันก็ปกติของคนรักเนอะ รูปดูที่ไหนคะ น่าจะลบแล้วมึงหรือไม่ลบมีอยู่มึงรูปคู่ชุดแดงกับหนังอะเป็นรูปที่เขานั่งนั่งเลยนะแพรรี่มอไซค์อะเขาเรียกอะไรนะ คันใหญ่มอไซค์คันใหญ่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
รูปนั้นนะที่ลงเดี๋ยวแม่ไผ่ลงเดี๋ยวแม่ไผ่ลงให้ทุกคน
จำชื่อรถไม่ได้
อ่ามอไซค์คันใหญ่เขาเรียกว่าอะไรฮาร์เลย์ปะ
อาฮาร์เลย์
อาฮาร์เลย์เออ กามินเซ็กซี่ กามินแบบอือหือเซ็กซี่มากรูปนั้นแบบแหวกแบบเซ็กซี่เลย มีอยู่ใช่ปะ ช่วยกัน repost แล้วกัน <laughs> มันหลุดไปแล้วก็ช่วยกัน repost ไปแล้วกัน กรีดเสียงนะสรยุทธ์เลยเหรอน้องไผ่ลงลงจะได้แชร์รัวๆได้นั้นเดี๋ยวแม่ไผ่ลงนะทุกคนช่วยกันแชร์นะรูปรูปคู่ไหนๆเขาเขาดีกันแล้วเราก็ เดี๋ยวเราจัดให้หนึ่งรูปเลย มีอยู่ คนใส่ background ไลฟ์สดเออรูปนี้ถือว่าฮิวใจไป ลงเลยโอเคเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงให้ เดี๋ยวลงให้จ้ะ ด่วนเลยแม่ได้ได้เดี๋ยวลงให้ เอ็ม วี พี แม่ไผ่ชัดเจนอ่ะก็ยังน้อยก็ยังเป็นประโยชน์นะวะรูปที่หลุดไปวันเนี้ย แม่ไผ่มีคนแย่งอาหารหมีครับอารมณ์ดูแล้วเนาะโอ้อารมณ์ดีแล้ว happy happy เนาะทุกคนเนาะ โอเคแล้ว โอเคแล้วทุกคน ยูนี้ต้องมาแล้วครับฉลองวะ ขายอาหารหมาด้วยครับแม่ ตั้งใจหลุดหรือเปล่าไม่แม่ไม่ได้ให้หลุดค่ะมีคน ให้แม่ไม่ได้ให้หลุดค่ะมีคน ขายอาหารหมาด้วยครับแม่ ตั้งใจหลุดหรือเปล่าไม่แม่ไม่ได้ให้หลุดค่ะมีคนเอาช่องแม่ไผ่เหลือหนึ่งคะแนนแล้วนะแม่ไผ่ไลฟ์สดขายของอยู่ พี เค ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่องปิวนะลูก กามินกลัวอะไรหมอได้รูปมาเลยลงรูปน้องสวยมากครับขอบคุณครับสบายใจและชาลีกามิน happy พอพรุ่งนี้คงไม่ได้รบกับพวกปั่นและหลับสบายและทุกคนเนอะ ชามินจะเกิดใครก็คุมกำเนิดไม่ได้ <laughs> น้าไผ่มีประมูลไหมนะผมชอบว่าเขาดีกันแล้วแม่ชอบชอบผู้ชายกินยาพาราสามวันติดผมกินใช่ไหมแม่ก็เหมือนกันผมนี่พรุ่งนี้ครบร้อย day ถ้านับตั้งแต่เจอกันจอเล็กเขาเลือกทักมาเพราะร้อย day ไหมนะ ร้อย day อย่ามีดราม่าอีกนะขอร้องอืม จริง ผมใส่ตะกร้าไปนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนกดสั่ง ทำไมจะมีพวกบั่นหนูไปลบมาสามวันเลยปกติหนูเป็นซึมเศร้านะแม่จริงหรอหายไปว่าอ่าจะพูดว่าสู้ๆไม่ได้อ่าคนเป็นซึมเศร้าอ่ะเขาไม่ให้พูดหรอกว่าสู้ๆก็ต้อง ขออยู่ใช้ชีวิตให้มีความสุขละกันเนาะ จะว่าไงเดีย เอ่อ อย่าอยู่คนเดียวเออกอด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 
ไปปอกุ้งเผากัน
ไปแพรรี่บอกไปปอกุ้งเผาไม่ฉันไม่ไปปอกุ้งเผาฉันไป อาร์ ซี เอ
ไม่หนูอยากไปปอกุ้งเผาอารมณ์เนี้ย
ไปปอกุ้งเผาไปฟังเพลงลูกทุ่ง ไปเหมือนงานงานวันเกิดงานวันเกิดงานวันเกิดเทพอ่านนะ
แม่วันเกิดหนูพา วันเกิดหนูพาหนูไปปอกุ้งเผาได้ไหมหนูไม่อยากไป อาร์ ซี เอ
วันที่สิบหกปอกุ้งเผา
เออแล้ววันที่สิบเจ็ดค่อยไปอาร์ซีเอ
ให้พูดว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะแม่อนาโจกอดกอดเขาบอกว่าเจอคนซึมเศร้าไม่ต้องพูดว่าสู้ๆค่ะมาสู้ๆช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากว่ากอดนะคะ กอดนะ
หนูจะไปถ่ายรูปโปรไฟล์
พี่พึ่งก็อยากไปปอกุ้งเผาเอาละสิ
<laughs>
วันเกิดเมื่อสี่ปีที่แล้วเราก็ไปจัดที่ปอกุ้งเผาอะทริปชุดนักเรียนอะคอนเซ็ปต์ชุดนักเรียนจำได้ปะ
ไม่กล้าเดินเลย <laughs> ทหารมองเต็มเลย
ลงรูปก่อนไปนะแม่ได้ผมเลยอยากเห็นหน้าพวกที่เม้นว่าดูออกมาแต่แรกแล้วอะนะ หน้าหงายกันเป็นแถบแม่ไผ่อย่างกะอย่างกะตาเห็น <laughs> คืออะไรลูก ลุยต่อแม้ความดันขึ้นได้ยินเสียงกระโตะดีใจว่าได้อยู่นี้อีก
เจอกันครับปอกุ้งเผา
สวัสดีครับน้องทัฟฟี่ต้องพูดว่าจะอยู่ตรงนี้เสมอค่ะถ้าพูดกับคนเป็นซึมเศร้าจะอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ อาหารหมาจะขาดตลาดไหมนั่นน่ะดิ เรื่องของกามินและชาลีการตัดสินใจคือเรื่องส่วนตัวใช่ครับ
มีคนพิมพ์มาว่า save หมีครับ
save หมีอีกทนายมาบรรหาจบชาลีหน้าบานยิ้มหุบนะ เขาดีกันแล้วเขาแค่งอนงอนกันพวกเราก็ตีโพยตีพายด่ากัน ด่ากันล่อพ่อล่อแม่ด่ากันแรงไปหมดดึงสังมงสังมินคนนู้นคนนี้มั่วหมดด่าเขาสารพัด ตอนพิมพ์แชทสาวชาลียิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ตาเป็นประกายเลยชาลีอะ น้องเกียว เอ็ม วี พี เออเอาสิ อ่ะแม่ไผ่ขออีกสี่ฮอตพอแล้ว สามร้อยคือได้สองกล่องครับวันนี้โปรแม่ไผ่เอาของที่อยู่ในบ้านเคลียร์หมดแล้วเนี่ยเคลียร์หมดสต็อกแล้ว
พี่ไผ่พอแล้วมันจะล้นอ่ะ
ฮะ
พอแล้วมันจะล้นหรือเปล่า
จริงเหรอ
หกอันนี้หกสิบใช่ไหม
อืม
โอ้อืม
save หมีแล้วว่ะ
ไป
เอ้ยเดี๋ยวเราลงรูปดีกว่า ให้แฟนคลับใจฟูกันดีกว่า วันนี้ใจชื้นมากเลยแม่จากน้อยๆเนอะเรื่องของเรื่องที่ดราม่านี้เกิดขึ้นเพราะชาลีคิดถึงกามินมากไปหน่อยเออแม่ก็ว่างั้นแหละ เสียดายโปรนี้มากไม่ได้อยู่ไทยจึงหรอ แผนชาลีแตก น้องส่งมาอีกแล้วอ่ะน้องเบลล่าแป๊บนึง เอาตะกร้าลงแล้วนะแพรรี่เบลล่านมใหญ่มาแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ